เปิดเหตุผลว่าทำไมนักตบลูกยางชาวเวียดนามไม่ค่อยได้ไปลีกต่างประเทศ รู้เหตุผลแล้วถึงกับอึ้ง สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆวอลเลย์บอลทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเรามาดูเหตุผลค่ะว่าทำไมนักกีฬาวอลเลย์บอลของทางเวียดนามเนี่ยไม่ค่อยได้ไปลีกต่างประเทศเลยนะคะ หลายๆคนสงสัยค่ะ เพราะว่าฝีมือของเวียดนามเนี่ยถ้าเปรียบเทียบในระดับอาเซียนนะทุกคนก็ถือว่าทำงานได้ดีเลยทีเดียว เป็นรองก็แค่ประเทศไทยเท่านั้นเองนะคะ ก็เลยมีคำถามเกิดขึ้นค่ะว่าเอ๊ะแล้วทำไมนักกีฬาวอลเลย์บอลของทางเวียดนามเนี่ยไม่ค่อยได้ไปเล่นลีกต่างประเทศเลย ตอนนี้เท่าที่ทราบนะคะ ก็มีแค่ทรานทิทานทุยคนเดียวเท่านั้นนะ ที่ได้ไปเล่นวีลีกญี่ปุ่นค่ะ ส่วนคนอื่นๆนั้นไม่ได้ไปเลยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมีฮวงทิกิวทรินนะคะ ที่เคยมีดีลกับทางโคราชของประเทศไทยนะคะ แต่สุดท้ายดีลนี้เนี่ยก็ปิดไปจบลงไปนะคะ เหตุผลนั่นก็คือฮวงทิกิวทรินเนี่ยคนนี้เนี่ยนะคะเขาเป็นทหารก็จะมีสโมสรของทางกองทัพ ขึ้นตรงกับทางหน่วยงานทหารของทางเวียดนามอยู่แล้วนะ และเหตุผลอีกอย่างนั่นก็คือฮวงที่กิวทรินคนนี้ได้เลื่อนยศเป็นร้อยโทหญิงแล้วด้วยนะคะทุกคนสังกัดพรรคคอมมิวนิสต์ของทางเวียดนามเขาอะค่ะ ซึ่งเวียดนามเนี่ยเขาก็เป็นห่วงเรื่องข้อมูลทางทหาร เป็นห่วงว่าจะมีปัญหากระทบกับความมั่นคงของประเทศค่ะ ก็คืออาจจะเป็นเหตุผลเกี่ยวกับการล้วงข้อมูลต่างๆนั่นเองนะคะ เวียดนามเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเคร่งในเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะซีเรียสในเรื่องนี้นะคะ ดังนั้นโอกาสที่นักกีฬาจะไปเล่นลีกนอกลีกต่างประเทศเนี่ยมันก็ค่อนข้างน้อยค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีโอกาสเลยนะ ก็ต้องลองทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็มีเงื่อนไขหรือว่าสร้างกฎสร้างข้อบังคับอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็ยังพอที่จะทำให้นักกีฬาของเขาเนี่ยได้ไปเฉิดฉาย หรือว่าไปหาประสบการณ์ที่ลีกนอกหรือลีกต่างประเทศได้นั่นเองค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ตอนที่มีข่าวว่าฮวงที่กิวทรินเนี่ยเขาจะมาเมืองโคราชเนี่ยเวียดนามเขาก็อาจจะกังวลนะคะ เพราะว่าเมืองโคราชของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นเมืองทหารด้วยนะทุกคน เรื่องข้อมูล เรื่องความลับ เรื่องความมั่นคงของประเทศเนี่ย ก็มีคนให้ความคิดเห็นนะคะว่าทุกวันนี้เนี่ยระบบเทคโนโลยีเนี่ยก็สามารถค้นหาข้อมูลได้มากอยู่แล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องมาสืบหรือมาสัมภาษณ์มาถามมาล้วงข้อมูลจากตัวบุคคลนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ หลายคนก็หลายความคิดนะ หลายๆคนก็จะคิดต่างออกไปอีกค่ะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วก็น่าคิดเหมือนกันนะ ถ้าเวียดนามเขาเป็นห่วงเรื่องนี้ พอเขาส่งนักกีฬามาที่ไทยเนี่ย บางทีเนี่ยนักกีฬาผู้นี้ที่กลับไปประเทศของเขา บ้านเขาก็อาจจะเกิดความระแวงเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่าสถานการณ์สงครามณปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่ควรที่จะประมาทนั่นเองค่ะ และบางคนก็ให้ความคิดเห็นมาค่ะว่ามันก็อาจจะเป็นระเบียบของทางราชการของเขาก็ได้ที่ออกไปเล่นลีกต่างประเทศแบบยาวๆไม่ค่อยได้นั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสาเหตุที่ต่ายนำมาฝากกันค่ะแฟนๆวอลเลย์บอลมีความคิดเห็นว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะใครที่ชื่นชอบเนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับวอลเลย์บอลแบบนี้นะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ต่ายด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ